สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะสิครับ กดนะครับ ออกมาแถแล้วครับ ออกมาไปไม่เป็นครับ เรื่องกำไล EM ครับท่าน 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 ผมพร้อมจะใส่กำไล EM ครับท่าน แต่ทนายเบรกไว้ก่อน ย้ำนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังครับ เฮ้ย ขึ้นเครื่องกี่โมง ขึ้นเครื่องกี่โมง ไปขึ้นเครื่องมานะ เดี๋ยวถ้ามึงนั่งรถไปกับทนายอินฟูนะ ก็ขอให้เบรกหน้า ขอให้ยางหน้าแตกนะ โกหก โกหกท่านเปาเนี่ย ฮะ โกหกท่านเปาเนี่ย จริงป่ะ ตอนนี้แก้เกี้ยวครับ แก้เกี้ยวจะไปยื่นอุทธรณ์ในคดีที่ไอ้ขาหมูไอ้อ้วนนะครับ มันโดนรอลงอะไร แก้เกี้ยวอะไร มึงเอาคดีนี้ของมึงให้มันสำเร็จก่อน 27 ตุลาคมปี 80 นี่จะรอดหรือเปล่า ยังมีเวลาหาเงินอยู่นะ หาเงินซะ นะ ไอ้กดบอกว่าอีก 15,000 รอไปก่อน ให้รอไปก่อน ก็ต้องรอสิ 15,000 ยังไม่ได้เลยไอ้เวร จะทำสัญญายอม 100,000 คนล้มละลายอย่างมึงจะไปทำสัญญายอมยังไงกด กูถามหน่อยดิ ฮะ จะไปทำสัญญายอมอะไร คนอย่างมึงไม้หลักปักขี้เลน <laughs> ในนิทานเรื่องนี้ของแท้นี่ครับ ไอ้นี่ครับคือไม้หลักปักขี้เลนนะสิครับ นะ นี่ครับ ไม้หลักปักขี้เลน มึงเป็นคนล้มละลาย มึงจะไปทำสัญญายอมจ่าย 100,000 ชาตินี้ก็ไม่หมด เข้าใจไหม <coughs> เพราะฉะนั้น ไม่ต้องออกมาแก้เกี้ยว แล้วบอกศาลท่านจะใส่กำไล EM ให้ ทนายอินฟูมึงบอกว่าไง ใส่ไม่ได้ครับท่าน เพราะว่าลูกความผมต้องขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องนะ ไปถ่ายคลิปขึ้นเครื่องให้ดูด้วยนะ แบบนี้โกหกศาลไคฟงนะ โกหกท่านเปานะ อินฟูโกหกนะ ไอ้กดโกหกนะ ขึ้นเครื่องนะ ไม่ได้กลับกับอินฟูล่ะ อาศัยเขากลับนะ ฮะ อาศัยเขากลับทุกบาททุกสตางค์เลย กินข้าวก็ยังให้แม่ๆ ยังขอทานเขาเลย ไอ้ล้มละลาย ไอ้คนล้มละลายออกมาดิ้นนะครับนะ คนล้มละลายออกมาดิ้นแล้วนะครับนะ นะครับ ครับท่าน ถ้ามี 5,000 ทางเราจะใส่กำไล EM ให้นะครับ ครับท่าน ครับท่าน จริงไหม เออ มึงเห็นไหมจระเข้ออกมาโพสต์ แซะจระเข้อีก ผมไม่สนใจครับว่าจระเข้จะออกมาโพสต์ยังไง นั่นไง โดนจระเข้แหกหน้าด้วยหลักฐานนั่นไง ไปไม่เป็นเหรอ ทำสัญญาประกัน40,000 บาท ผมไม่ได้เสียเงินสักบาทนะครับทำสัญญาประกัน 40,000 บาทไม่เสียเงินเหรอมึงไม่เสียวันนี้วันหน้ามึงก็ต้องเสียเสียไหม เสียไหม ฮะ ไอ้ล้มละลาย ฮะล้มละลาย เสียไหมล่ะ ล้มละลายออกมาแถมึงนี่โกหกปิ้นป้อนมึงนี่สุดยอดจริงๆเลยไอ้ล้มละลาย นะครับ เพราะฉะนั้น ครับท่าน ผมพร้อมใส่กำไลเอ็มครับท่าน ผมไม่มีเงินจริงครับท่าน ผมมีเงินมาติดตัวแค่นี้ครับและผมก็เป็นคนล้มละลายครับท่าน ท่านเมตตาผมด้วยนะครับท่าน แต่เวลามึงด่าเขามึงไม่เห็นทำตัวเศร้าๆอย่างนี้ล่ะ ไม่สำนึกอันนี้ยังปากดีไอ้เหี้ยนี่ไม่สำนึก ครับท่าน จระเข้เอามาตอกหน้า หน้าหงายครับท่าน โอ้โหคนอย่างมึงนี่นะไอ้ล้มละลาย ล้มละลายฟังกูให้ดีนะล้มละลายนะ มึงกับอินฟูพอๆกัน นะมึงกับอินฟูพอๆกัน ออกมาแก้เกี้ยว แล้วออกมาแก้เกี้ยวเหรอ ฮะออกมาแก้เกี้ยวเหรอ ยังไง หัดพูดความจริงหน่อยครับท่าน ครับท่าน นะถูกคัดค้านประกันตัวครับท่านเพราะจำเลยนะครับเพราะไอ้ล้มละลายมีประวัติหลบหนีครับท่าน โดยคดีเก่าปลอมแปลงฉ้อโกงลักทรัพย์ครับท่าน นะครับครับท่าน นะ <laughs> นิทานนะครับท่าน เป็นเรื่องสมมตินะครับท่าน นะโอ้โหมึงนี่แถแทวันที่27ไม่มีเงินมาให้เขาติดคุกนะครับท่าน ติดคุกนะครับท่าน27ตุลาคมปี80นะครับท่าน ไม่เอาเงินมาเคลียร์กุมารแคะติดคุกนะครับท่าน จ่ายค่าศาลอีก 35,000 ครับท่าน จ่ายค่าเสียหายอีก 15,000 ครับท่านเบ็ดเสร็จอีก 50,000 ครับท่าน มีเวลาแค่อีกไม่กี่เดือนนะครับท่าน นะครับลูกฟาร์มผมต้องนั่งเครื่องครับท่าน นะครับใส่กำไล EM ไม่ได้ครับท่าน นะครับท่านกูไม่ได้หมายความว่ามึงใส่กำไล EM กูหมายความว่ามึงกำลังจะถูกใส่กำไล EM แต่ทนายฟาร์มมึงค้าน เข้าใจไหมครับท่านแต่มึงรับสารภาพแล้วว่ามึงอาจจะใส่กำไล EM ถูกต้องไหม แก้เกี้ยวตอแหลหน้าดูไว้นะไอ้ล้มละลาย มึงเป็นบุคคลล้มละลายมึงจะให้เขาไปทำสัญญายอมเงิน 100,000 บาท ชดใช้ให้ชาตินี้ก็ไม่ได้ชาติหน้าก็ไม่ได้ นะครับท่าน นะครับ ฝากไว้คิดนะครับท่าน นะ เพราะฉะนั้น เบาได้เบานะครับท่าน เพราะว่าท่านแย่แล้วครับท่าน นะไม่ต้องออกมาแก้เกี้ยวว่าคดีของไอ้อ้วนในอุทธรณ์ในคดีของเคโลจะไปยื่นอุทธรณ์ เชิญเลยครับท่าน มึงมาเสือกอะไรครับท่าน นะเอาคดีมึงก่อนมา24เนี่ยนะครับ มึงลองคิดดูนะ24นี้ถ้ายกขึ้นมานะมึงจะต้องเจออะไรกับกูบ้างนะครับท่าน ฝากให้มึงคิดนะ ไอ้พวกอินฟูที่ชอบจู่โจมพยานจู่โจมหลักฐานจู่โจมจำเลยเนี่ยนะ จะต้องเจออะไรบ้าง นะครับท่าน ก็ฝากถึงอินฟูนะมีเจ๊คนหนึ่งที่อยู่เยอรมันน่ะเขาให้ทำคดีให้อ่ะ แล้วไปเทเขาเนี่ย ระวังนะเขาจะไปร้องที่สภาทนายความนะฝากไว้ด้วยนะครับท่าน นิทานนะครับเจ๊คนหนึ่งที่อยู่เยอรมันนะ เอาเงินเขาไปต้องเป็นแสนๆน่ะ ทำให้เขาถูกออกถูกหมายจับอ่ะนะครับท่าน ผมได้ข่าวมาแล้วนะครับว่าเขาจะไปร้องสภาทนายความนะครับท่าน เขาจะไปแบบเงียบๆนะครับท่าน นะ โอเคนะครับนิทานนะครับท่าน ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่นาทีแรกจนถึงตอนนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมและรับฟังนะครับ ทุกคนเนาะ ใครเข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่สามกับผมไม่รับผิดชอบนะครับ เรื่องสมมุตินะครับท่านแอบดูอยู่ใช่ไหมนะแอบฟังอยู่ใช่ไหมล่ะ ไอ้กดเปิดให้ฟังใช่ไหมล่ะ ทำอะไรไว้ระวังถูกแฉ